อ่ะหนึ่งที่ สองที่ สามโอ้ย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 มานี่มึงมานี่เอ้ยเอ้ยโดนกูอุ้ยเฮ้ยทุกคนไอ้ที่มันกระทืบกูออกมาจากดินเลยเหรอ
เอาไปสอนโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้เหี้ย มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยกูจบกิจแล้วกูก็อย่างนี้
คือเหี้ยอะไรของมึงไอสัตว์ใจเย็นๆมึงไอเหี้ยวางถุงกาวลง
กูกำลังจะสอนมึงความคิดมันเป็นอย่างนี้ด้วยนอกจากว่าเพราะเดี๋ยว เฮ้ย
วางถุงกาวลงแล้วตั้งกระติก
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่ไอ้เหี้ย
ตีนกูไอ้หน้า
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากับอยู่เกม ARK Ragnarok ใน part ที่ 14 แล้วนะครับ จาก part ที่แล้วนะทุกคนที่เราไปจับหนอนยักษ์ตาม รีเควส นะครับ part นี้ก็ตาม รีเควส อีกแล้วนะครับแล้วก็ทะเลทรายอีกแล้วนะครับก็คือ มีน้องคนหนึ่งนะมาคอมเมนต์ในคลิปกิก้านะครับว่าให้จับ Concavenator หน่อยครับก็ ไปครับทุกคนไป แต่ก่อนจะไปจับกันเนี่ยเราก็ต้องเตรียมของกันก่อนนะครับซึ่งตัวนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่เคยจับแบบวิธีที่มันแนะนำมาก่อนนะแล้วก็ผมจับไปแล้วตัวหนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเอาแบบผมใช้ความอดทนในการจับล้วนเลยนะเป็นตัวผู้นะครับ ด้วยการใช้ลูกดอกนี่ครับยิงคือจะใช้วิธีนี้ก็ได้แหละทุกคนแต่ มันมีวิธีจับที่มันจะง่ายๆกว่านี้อยู่นะหรือยากกว่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่มันต้องเตรียมของเนาะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่เคยจับมันด้วยวิธีนี้มาก่อนนะ แต่ไหนๆก็มีคนขอมาแล้วแล้วก็ ทำกันเลยนะครับไป เรามาเตรียมของกันเลยนะ อย่างแรกเราต้องเตรียมบิลบอร์ดครับแล้วก็ C4 นี่เป็นไอเทมผมไม่เคยใช้นะทุกคนอันนี้นี่จริงๆแบบไม่ได้ขี้จุเบเบ้เลยนะ <laughs> ไม่เคยใช้จริงๆนะครับ ก็จะมีตัวรีโมทใช่ไหมแล้วก็ ตัวระเบิดมันนะครับ โอเคบิลบอร์ดก็ เดี๋ยวผมจะเอาไปสัก5อันแล้วกันนะครับโอเค ไฟเบอร์ แล้วขาดอะไรอ่ะ ขาดแท้ครับ1 2 3 4 5อันนับมา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะทุกคนที่ขี่ฮะ เดี๋ยวผมทำที่ขี่มาก่อนนะ เอาแล้วกูเข้า fabric กันดิ ที่ทำเป็น C4 ครับ C4 ขาดคริสตัลนะครับคริสตัลอยู่ไหนวะ น่าอยู่นี่นะครับนี่มี 2,000 ครับแบ่งมา C4 ต้องใช้ตัวนี้นะครับ1อันก็คือ ตัวรีโมทมันครับแล้วก็ตัว ระเบิดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันต้องใช้กี่อันหรือยังไงคือ1อันค่าสลบมันขึ้นเยอะไหมไม่รู้ นะครับ แต่ถึงผมไม่เคยจับจริงๆนะตัวเนี้ยแต่ว่าผมก็เคยเห็นอยู่ครับว่าเขาจับกันยังไง ก็ใช้ไอ้รีโมทนี่ใช่ไหมทุกคนระเบิด แล้วก็ ใช้ไอ้ป้ายบิลบอร์ดอะวางครอบมันไว้นะครับแล้วก็กดจุดระเบิด แล้วบอกไม่แน่ใจนะ มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็ได้ทุกคนเอ๊ะเราผมไม่มีไอ้ gunpowder ใช้ ถ่านกับ spark powder ครับ spark powder ผมขาดไอ้นี่ว่ะ ขาดหิน ไม่มีหินไม่มีถ่านเลยเว้ย
A few moments later.
โอเคทุกคนผมก็ได้มาทั้งหมด6อันนะครับโอเคก็ถ้าเกิดมันไม่พอเดี๋ยวผมเอาปืนไอ้นี่ยิงใส่มันเพิ่มแล้วกันนะฮะเพื่อแบบค่าหลบไม่พออะไรอย่างงี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เดินทางกันเลยฮะเอ้ยเดินทางกันที่ผมลืมมังกรครับ ก็เดี๋ยวเราจะขี่เจ้าตัวนี้ไปนี่กันนะเดี๋ยวเราจะขี่ Concavenator ตัวหนึ่งไปจับ Concavenator อีกตัวหนึ่งกันนะครับก็ เป็นคอนเทนต์ที่แปลกดีนะฮะแต่ก่อนนะผมต้องเก็บเอามังกรไปก่อนนะ เอาไอ้ดำแล้วกัน ไป เดี๋ยวออกประตูหลังกันเลยนะครับเอ้ยผมข้ามรั้วนี่ได้ปะ อุ้ยได้ปะ เอ้ยได้ว่ะเชี่ยแม่งเฟี้ยวว่ะ
Okay.
โอเคทะเลทรายก็ไปทางเดิมครับตรงไปเลย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมขอเดินทางสักครู่หนึ่งนะเพราะว่าจากนี่ไปทะเลทรายก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงทะเลทรายแล้วนะครับ แล้วเหมือนผมจะเจอไอ้ตัวนึงอยู่ข้างหน้าแล้วนะเรามาส่องกันที่มันเป็นตัวอะไร กูได้ดูอะดูยังไงอะ เอามาดูไม่ได้อะทุกคนเอากูมีนี่ดีกว่า เชี่ยไม่เล่นนานสมองก็ต้องเอ้ยตัวเมีย140ครับ เอ้ยเริ่มมากูเจอเลยว่ะเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วไม่ต้องเสียเวลาเยอะไง เอ้ยเหมือนพวกนี้ก็ไม่ตีผมเลยนะ ใครสนนะครับเด็กแม่งเลยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวขอการตกปัญหาตัวเกะกะก่อนนะ ตัวนู้นมีตัวนึงเว้ย อันนั้นตัวเมียเวล15ครับ เล่นแม่งเลยฮะ มันเอ้ผมจะเอาไอ้ตัวขาวเมื่อกี้นะไอ้ตัวขาวเมื่อกี้มัน140นะฮะเอามาใกล้นี่กูได้เว้ยไอ้ตัวนี้มันก็โดนในควันเมื่อกี้เหมือนกันอะ แดกแล้วครับ โอเคไอ้ขาวเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเค ก็วิธีการจับนะผมอันนี้ผมไปดูมานะอันนี้ผมอาจจะทำถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะครับ ให้ระวังแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับให้มันเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวพอมันเข้ามาเราก็จะปิดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำไม่ใช้เป็นไดโนเสาร์บินนะแต่นี่ผมอยากจะอินดี้ไง แล้วผู้สาวไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ๋ออยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมรอมาก่อนนะ ฮัลโหล motherfucker ตามไหม อ๋อตามครับตามครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมหนีไปเรื่อยก่อนนะ ตัวข้ามไปแล้ว ฟึบมันเข้ามาติดตรงนี้ใช่ไหมฮะ จอเข้ามาติดอย่างนี้เดี๋ยวผมไปปิดข้างหลังก่อนนะ เฮ้ยมันมองผมว่ะทุกคน เฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรมันมองผมอะ คือถ้าผมอ้อมไปอะผมมีสิทธิ์ว่าผมจะโดนมันไอ้นี่นะ ผมมีสิทธิ์ผมจะโดนมันได้นะครับ อุ๊ยนั่นไง ไอ้ตัวนี้ยังมานะ โอเคเดี๋ยวผมต้องวิ่งข้ามไป โอเคโอเคโอเคปิดไปแล้วปิดไปแล้วปิดไปแล้ว โอเคปลายไม้จะแตกครับ แล้วไงต่อแล้วไงต่ออ่ะอ๋อคนนี้มาใช่ไหม อันนี้ปะ คือไม่รู้ทุกคนผมไม่เคยใช้ครับ ทำไง โยนไปใช่ไหม อ๋อกูผิดวางผิดที่ กูจะตรงนี้ อ่ะหนึ่งที่ สองที่ สามโอ้ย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  ไม่นี่มาเว้ย สาม สี่คิดแล้วที่ขวาไปทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร แต่ขี้ขวา What the fuck? ตุ้ม โอ้ทุกคนไม่ได้ว่ะค่าหลบก็ขึ้นนะครับแต่ว่า หกลูกน้อยไปฮะ โอเคแล้ววันนี้เราก็ยิงไปเลยครับ คือตัวนี้มันเป็นตัวที่สังเกตไปทุกคนเลือดมันอยู่ที่ 3,800 นะฮะแต่ว่าค่าสลบมันเนี่ย 16,000 เลยนะครับก็คือถ้าเกิดเราเอา ธนูหรือหน้าไม้ยิงปกติเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้มันอาจจะตายได้นะ มันไม่อาจจะตายแล้วคนมันตายแล้วนะครับถ้าเกิดยิงแบบปกติยกเว้น ปรับเซิร์ฟคูณดีเลือดมาเราก็ยิงแบบ ยิงแล้วรอเลือดมันขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ เห็นไหมทุกคนการใช้ระเบิด C4 เนี่ยทำให้ค่าสลบมันขึ้นเยอะนะครับแต่เลือดมันลงค่อนข้างน้อยเนาะ ก็ถ้าใครอยากจะจับเจ้าตัวนี้ก็เตรียมระเบิด C4 มาเยอะนะครับ เยอะเยอะกว่าผมนะทุกคนเยอะกว่าไอ้6อันผมเมื่อกี้ไอ้6อันผมเมื่อกี้มันดูน้อยมากเลย นั่นนะครับทุกคนวิธีจับมันก็ไม่ได้ยากมากนะหรือถ้าเกิดใครมีไอ้ตัวไคโอไอ้ตัวยิงที่มันยิงน้ำแข็งอ่ะถ้ามีก็เอามาจัดการก็ได้ฮะ ใช้ จับได้เหมือนกันนะได้เรียบร้อยแล้ว นี่เก็บทิ้งก่อนนะเกะกะ ทีนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ เป็นตัวผู้สาวของเรานะฮะ เฮ้ยขี่ได้ด้วยป่ะ โอเคไอตัวผู้ไว้ยังไงแล้วกันครับไอตัวผู้ผมสลับอาร์ดีกว่าทุกคน ตัวผู้มันเวลเยอะแล้วนะครับมันน่าจะดูแลตัวเองได้แล้ว เดี๋ยวตัวเมียเอาอาร์ดีๆไปใส่แล้วกันนะครับ เพราะเราจะต้องฟาร์มเวลตัวนี้เนาะ นี่ครับไป ทีนี้ก็ผจญภัยกันเลยครับ เป็นการจับที่ค่อนข้างจะสั้นนะ จริงๆเจ้า Concavenator เนี่ยมีความสามารถหลายๆอย่างที่ ผมไปนำเสนอมากเลยครับ อันนี้ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจนะว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมแต่ผมเคยเจอนะครับ ทำนี้ ไดโนเสาร์ที่ติดค่าสลบอีนิวเนี่ยไปทุกคนค่าอาหารจะลดนะครับ คือเหมือนกับว่าไดโนเสาร์ที่ โดนไอ้ควันนี้อยู่เนี่ยถ้าเรายิงสลบระหว่างเนี้ยค่าอาหารมันจะลดนะครับ หลอดอาหารมันจะลดแล้วเราก็สามารถเข้าไป tame มันได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่นี่ผมไม่ tame แล้วกันเนาะ โอเคทุกคนก็เผื่อใครดูไม่ทันนะเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ก็ได้ครับเพราะว่า อัพนี่หน่อยแล้วกันอัพเลือด damage เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้มันค่อนข้างเร็วเนาะเพราะว่าไอ้แมงป่องเมื่อกี้มันก็ หลับเร็วแหละ โอเคไอ้งูอนาคอนดา จัดการแล้ว ก็ skill เจ้าตัวนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับก็กดคลิกซ้ายก็กัดนะครับ มีแค่นี้จริงๆครับทุกคนคลิกซ้ายกัดกด X กดอะไรไม่มีนะครับ แล้วก็กดตัว C อ่ะกดตัว C มันจะปล่อยควันแบบที่ผมทำไปเมื่อกี้ แต่การปล่อยควันเนี่ยมันทำได้เฉพาะตอนที่มันอยู่บนพื้นดินอย่างนี้นะครับอีก skill นึงก็คือการคลิกขวา คลิกขวามันก็จะมุดทรายแบบนี้นะ การมุดทรายเนี่ยถามว่าการมุดทรายทำอะไรได้การมุดทรายก็จะช่วยให้ตัวมันเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็สามารถกระโดดได้นะคือใน state ปกติอย่างเงี้ยอันนี้ผม spacebar ยาวๆมานะคือมันโดดไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ครับแต่พออยู่ใต้ทรายมันโดดได้นะ แต่ผมไม่สามารถใช้ท่ากด C ได้ไอ้ท่าปล่อยควันนะ เดี๋ยวขอจัดการไอ้นี่ก่อนนะ เดี๋ยว โอเคอันนี้แมงป่องนะครับ ไอ้เหี้ยแมงไปฆ่าแมงป่องด้วยไอ้เหี้ยนี่แม่งก็คือเจ้าตัวเนี้ยเราสามารถใช้ในการช่วยจับสัตว์ได้นะครับก็อย่างที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับก็คือ เราไม่ต้องยัดไอ้พวกยาลดค่าหิวอะไรอย่างนี้นะฮะเราใช้หางตบปุ๊บค่าอาหารหลอดอาหารลงเลยนะครับ ไอ้นี่ด้วงเด็ก แต่มันคือต้นทุกคนก็จะว่ามันเป็นวิธีที่ผมแนะนำแล้วก็ไม่แนะนำเป็นไป ในพร้อมกันทุกคนเพราะว่าการทำแบบนี้ มันค่อนข้างจะทำให้พวกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็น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  คือการทำแบบนี้ มันค่อนข้างจะมันทำให้ไอ้ไดโนเสาร์ที่สลบเนี่ยโดน damage ใช่ไหมทุกคน แล้วพอไดโนเสาร์ที่สลบโดน damage เนี่ยมันก็จะนี่นะครับ โบนัสการ tame มันก็จะลดนะ อย่างนี้ ยิงแม่งไอ้เหี้ย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้หน้า taming list ให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนทั้งสองตัวเนี่ย ค่าไอ้นี่มันจะลดนะคือ taming effective เนี่ยมันจะลดนะครับ แต่ถ้าใครเซียนๆอ่ะสามารถทำแบบผมได้นะก็คือสามารถใช้การช่วยจับไดโนเสาร์ได้ถ้าใครที่มือไวพอนะครับก็คือเหมือนอย่างเงี้ยทุกคน อันเนี้ยคือไม่รู้ผมโชคดีหรืออะไรนะที่ว่าควันเนี่ยมันหมดพอดีนะ ควันหมดพอดีทำให้ไอ้พวกเนี้ยมันโดนลดหลอดอาหารอย่างเดียวแล้วก็ taming effect อะลดไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะถ้าเกิดปกติไปแช่ไว้เนี่ยถือว่ามันจะค่อนข้างที่จะแบบ ลดที่มันลดฮวบเลยนะครับทุกคน ก็ถือเพราะถือมันโดน damage นะ ก็ใช้ได้นะครับเป็นตัวเลือกที่ ดีเหมือนกันนะครับ แต่แนะนำไหมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ถ้าเล่นเก่งแล้วทำแบบกะจังหวะแม่นก็เอาเลยครับ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ อันนั้นก็คือประโยชน์หนึ่งของมันนะเป็นประโยชน์ลับของมันนะที่ผมว่า หลายคนอาจจะรู้แล้วนะแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่ามันทำแบบนี้ได้ เอาจริงตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกทุกคนถ้ามันทำอย่างนี้ได้แต่ผมก็ไปเจอในบังเอิญเหมือนกันนะฮะ เด็ก อันนี้ตั๊กแตนนะโอ้โห ผมลืมบอกคุณสมบัติของไอ้ควันนี่เลยคือไอ้ควันเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ลดค่าไอ้นี่อย่างเดียวนะมันไม่ได้ทำให้ลดค่าอาหารอย่างเดียวนะครับคือเป้าหมายของมันเนี่ยคือการป่วนฮะ มันจะเหมือนเป็นการโจมตีครับ เป็นการโจมตีที่ก็ทำ damage นะครับแล้วก็ จะลดพวกค่า อาหารลดทุกค่านะครับทุกคน ลดค่าออกซิเจนลดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อาจจะไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะแต่ก็ป่วนอยู่นะครับ ผมไม่เคยเห็นตัวนี้เขาเล่นใน PVP กันยังไงนะเพราะว่า คือมันเป็นไดโนเสาร์ mod เนาะ แดกแล้ว ซึ่งผมว่าเซิร์ฟที่ลง mod เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าคนเข้าถึง mod ที่ค่อนข้างน้อยนะฮะ แต่ว่ามันน่าถ้าเกิดเอาไปบู๊แบบ เปิดเซิร์ฟแบบทะเลทรายแล้วไปบู๊เนี่ยเขาน่าจะเป็นอะไรที่ใช้ได้นะตัวนี้ เล่นมันเลยทีเดียวมันอาจจะไม่ได้โกงขนาดแบบ ขนาดนั้นนะแต่มันก็ เล่นสนุกดีนะครับเนี่ยทุกคนแบบ ลองคิดดูนั่งแบบขี่มากับเพื่อนอะไรเงี้ยมากับสองสามคนด้วย นั่นนะทุกคน เจอ The Big Boy นะครับ หาเรื่องไอ้ตัวพวกเคี้ยนี่ก่อนเลยอะโคครับสองตัว มาทุกคน2 ต่อ 2นะ มา บวกเลยครับ ปล่อยควันไปก่อนแล้ว ทุกคนเหมือนมันใจนี่นะเหมือนมันจะไม่รับควันผมนะ ลุมกัดแล้วลุมกัดแล้ว เหมือนควันจะไม่ค่อยช่วยเลยนะทุกคนใช้ใส่อะโคเนี่ย โอ้ยไอตัวนี้มันเปิดอะดรีนาลีนรับหัวร้อนแล้ว แดกแดกรอลุมแดก ตายซะ ตายหนึ่งตัวครับ อีกตัวนึง ตายซะมึงเรียบร้อย ขอหน่อยของเอ้าของไม่ได้เว้ย ของอยู่ไหนเอ้าอยู่ที่นี่หมดเลย ไอ้ช้างไอ้ช้างมานี่ เฮ้ยโอ้ยว้าวไอ้น้องว้าวครับว้าว อะไรละมึงอะไรละมึงมานี่มึงมานี่เอ้ยเอ้ยโดนกูอุ้ยเฮ้ยทุกคนไอ้ใช่มันกระทืบกูออกมาจากดินเลยเหรอ เอีย มึงกระทืบกูออกมาจากดินได้ยังไง ช่างแม่งฮะเล่นแม่งตายห่าไปแล้วก็เล่นกับเพื่อนแม่งต่อนะ นี่แพ็คคีไดโนเด็ก ลงทรายแบบลงทราย damage จะแรงกว่านะเล่นไอ้ยีราฟแม่งแล้วเล่นแม่งแล้ว ไม่มีอะไรตึงๆให้เจอเหรอทุกคนรู้สึกแบบ เหงาว่ะไอ้นี่งูยักษ์ฮะ ไอ้งูยักษ์เอ้ยมันไม่ยอมโผล่มาว่ะเดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมเรียกมันออกมาก่อนนะครับ เอ้ยมาแล้ว มาแล้ว เป่าแล้วแดกแล้ว แดกครับลุมแดกแล้ว ไอ้งูยักษ์ มึงกัดกูไม่โดนหรอกโอ้โหโดนป่ะเรียบร้อยโอ้โหตายอย่างไวเลยครับ เด็ก เด็กเด็ก ทุกคนเริ่มร้อนแล้วว่ะมันร้อนวะ ผมก็ใส่ชุดไอ้นี่มานะชุดพอลิเมอร์มานะมันยังร้อนอยู่โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เสก Alpha T-Rex มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะมาบู๊กับ Alpha T-Rex กันนะเพื่อเป็นการจบคลิปแบบสวยๆนะครับไป มาเลยครับนะครับอยู่ข้างหน้านั่นนะฮะ ก็ศึกที่ผมจัดไปหลายรอบมากกันนะฮะแต่ว่าตอนแรกผมกะว่าจะเอามาสักบู๊สัก3ตัวนะฮะแต่ดูไปดูมาไม่ไหวนะครับ ตัวเรามันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะงั้นก็เอาตัวเดียวไปแล้วกันนะครับ มา เปิดท้ายนี่ก็เลยครับ แดกแล้วครับลุม เอาแล้วเอาแล้วกัดกัดกัดหางฮะกัดหาง กัดหางโอ้มันก็กัดเลือดลงเหมือนกันนะครับตัวเราก็เลือดลดเหมือนกันครับ พยายามกัดข้างหลังมันไว้นะครับมันจะได้กัดไปโดนโอ้ยโดนว่ะ กัดเอาเลยครับดันเลยดันดันโอ้ย โอเค Concavenator ตัวแรกเราเลือดลงไปประมาณ 25% แล้วครับ ไปครับลุยครับ ลุยลุยเกตโอ้ยมดก็มามดมาเพียบแล้วทุกคน มดมาเพียบทุกคนนี้เอ้ย เอาไฟเลือด 60,000 หรือ 34,000 แล้วเลือดลงมาครึ่งแล้วครับแต่ต้องสู้กับกลางดูฝูงมดไปด้วยนะ เป็นการต่อสู้ที่ เมเจอร์ซินิเพกไม่มีนะครับมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นไป เด็ก เด็กเด็กวันนี้ออกมาห่างๆหลังมดก็ดีนะ เด็กโอ้โอ้ผมถอยห่างหลังมดด้วย เลือดเราจะครึ่งแล้วครับเอาป้ายเลือดเหลือ 19,000 ครับจังหวะนี้ ฝูงมดก็มาก็แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับตอนนี้เหมือนอยากจะไล่แดกกูได้เลยเอาครับมาดันไปสุดครับมดมาตอนนี้มดมาไม่มาทำไมไม่แคร์ครับโอ้ยเลือดลงฮะแดกไปก่อนครับ จะตายแล้วเลือดเหลือ 7,000 6,000 ครับ ตายไหม 4,900 มาตายตายตาย เรียบร้อย เรียบร้อยไปนะครับกับ Alpha T-Rex โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของช่องเราด้วยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับใครที่อยากจะ request ให้ผมจับตัวนั้นตัวนี้หรือทำอะไรก็สามารถ request กันได้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปจะมาทำเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะตอนนี้ก็ ไอ้วันที่ผมอัดคลิปเนี้ยผมยังทยอยลง part 11อยู่เลยทุกคน <laughs> ทีตอนนี้ part 11กำลังตัดอยู่นะฮะก็ ตามไปเลยครับ ได้ดูนะว่าช่องผมนี่ขยันในการดองคลิปขนาดไหนนะครับโอเคแล้ววันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบาย motherfucker เฮ้ยแม่งพ่นมาไอ้เหี้ย ถ้ากด C นะครับเล็งให้โดนฮะเห็นไหมครับ มันก็คือจากการไอ้พ่นที่ผมบอกว่าอย่าโดนนะทุกคน ซึ่งไอ้อันเนี้ย มันเป็นท่าที่ damage ค่อนข้างเบานะแต่ค่าสลบขึ้นโคตรเยอะเลยฮะไอ้บาทุกคน แค่นี้มังกรจะหลับแล้วฮะ เรียบร้อยครับ